สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเกม Deadlight นะ ความเดิมที่แล้วรู้สึกว่าเราจะช่วยเบนออกมาจากโพเดียมสนามกีฬานะ ครั้งนี้เราต้องไปโรงพยาบาล โอ้โหปืนนี่อูฟูมาก
Damn it. There's gotta be a first aid kit and some meds around here somewhere. I need to help Ben fast, or he'll bleed out.
อุ้ยอุ้ยเหนื่อยเหนื่อย มันน่าจะมีแบบอัพทักษะทางกายภาพเนาะ <laughs>
If this isn't hell, I don't know what is.
โรงพยาบาลนี่ผีเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่อยากลงไปเลยอ่ะ <laughs> ถ้าลงก็ลง
It seems that someone left a message on a recording machine.
โอ้โหเอ้ยเพื่อนเล่นเหรอ
The pharmacy is on the other side of the elevators.
ที่ไหนอะมืดมากเลยอะ
Get out of my head!
ปวดหัวอีกแล้ว พ่อจ๋าหนูไปก่อนวิ่งช้ำนั่นแหละ แน่ใจนะนี่ว่าลูก แน่ใจนะเบน เอ้ยไม่ใช่เบน
Ah, these memories, these thoughts. It hurts so much to think about my Lydia.
อย่าบอกนะว่านั่นคือลูกสาวของเวน มีคุณพ่อที่แข็งแรงมากเลยอะฮะอ๋อโอเค เป็นอันรู้ว่าโดดไม่ได้ โอ้โหเจอวีลแชร์แล้วโคตรหลอนเลย โอ้ย โย่พักพวก ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สับแขนหน่อย ตายเถอะ เราต้องปีนไปด้านไหนอะซ้ายหรือขวา คานไม่น่าจะใช่ ตัวนี้ได้ไหม อึ๊บ โอเค โอ้เยี่ยมเลย นายเป็นศพที่มีคุณค่ามาก เดี๋ยวจะสวดภาวนาให้ โอเค ใช้ลูกโม่แล้วกัน
Another recorded message of this doctor.
Oh my goodness โหเยอะมากเลยอะ
It looks like that doctor found what he was looking for.
เป็น โขลง นี่ไม่นับรวมตัวที่กินไส้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย เยี่ยมมาก สุดยอด เอ้า โอ้ย อึ๊บ อ่ะ นี่ เออ เราจะปีนไปทางนี้ คุณค่าที่คุณคู่ควร เฮ้ย อย่ามาเรียก daddy อืม มัดผมเหมือนลูกสาวเลย ฮึก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ตัวละครมันเหนื่อย Oh my goodness Oh my goodness เอ้ย ออกไปเกะกะ
More shadows block the way.
โหลดกระสุนก่อน เปาะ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 
There's the pharmacy. I need antibiotics and something to close up Ben's wounds.
ฮ่าฮ่าเสร็จ เหนื่อย ในห้องนี้มีอะไรสำคัญสำคัญไหม
That's everything. Let's get out of here.
เอ้าเดาถูกด้วย กะว่ามาหาปฐมพยาบาลให้ตัวเองนะเนี่ย มานี่ เร็ว ฮัลโหล อือหือ ล่วงราวใบไม้ เหลือเลือดแค่ขีดเดียวเองอะ ไม่ไหวแล้วนะทีนี้ อย่าตื่นนะ อย่าตื่นนะ เฮ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว ฮะ ทางตันเหรอ เอาจริงดิ อุ้ย สะดุดเก้าอี้
Shit. I better get out of here quick.
เฮ้ย มีปืน อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
All this should make you feel better.
I think so, Randy. I think I'm feeling better. Although I would have liked to see one of those nurses show up from back in the old days. <laughs> Oh, those uniforms.
You remember how to do it?
If there's gas in it, I promise you I can fly this thing.
Bingo! What did I tell you, buddy? If they've taken her to the safe point, from the air we'll be able to <coughs> find her. Ben, are you okay? I'm a little dizzy, and I'm sad, Randy. I miss my wife. I want to be with her again, buddy. I'm tired of this job. Think at least she didn't have to go through all of this. We're like old men, aren't we? All our talk is filled with the dead. All the people we loved, not around anymore. We're alone. Look, Randy, the safe point. <coughs> You should be able to find them from there. At least I brought you this far.
เฮ้ย
Ben, are you okay?
แมวนะ
Ben!
เฮ้ยเป็น
Ben! Wake up!
Oh my god เบลยายเพื่อน เพื่อนหอตก หมายความว่าไง
Wait.
เศร้า
This is my neighborhood. This is my street.
อือหือเขาไม่บอก นี่นึกว่าไซเลน
I don't like this.
ฮิล
This was the day. The day the shadows destroyed our town. This is my home. I don't want to go inside.
ไททัน ใช่ไหม
Shannon. Lydia. No! This isn't how it happened. You weren't here.
เปิดสิ โอ้สีมันไซเลนฮิลมากเลยอะไม่ไหวอะเบน
It hurts more and more to think about them.
แย่มาก เบน ป่วยก็บอก จะได้ขับหอให้ บอกเลย สายการบินเวนทั่วไทย หลังจากที่มิสเตอร์เวน ไม่ใช่
Ben died in the accident.
<laughs> มิสเตอร์เบน เพื่อนเราขับหอตกมา เราก็ต้องมา
Bloodstained fragments from the safe point.
พบชะตากรรม เผชิญโชคอยู่คนเดียว
The new laws lie. It looks overrun.
โอ
The shadows can't be stopped.
้ หอใครไม่งามแล้ว นี่มันคล้ายๆกับค่ายทหารปะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ้าว แย่แย่อย่าเพิ่งกำลังค้นของอยู่ ล้างล้างไม่ใช่ผัวเมียกันเลย อีป้า ถึกมาก <laughs> ไม่เอา ไม่อยากเปิดอะ มันบังคับให้เราเปิด เดี๋ยวเดี๋ยว ถือจอยดีๆกัน ทั่วหน้า ทั่วหน้า อย่าพึ่ง เข้ามา ตอนนี้ จะได้ไหม ทุกบาททุกสตางค์มีค่า มีทหารคนนี้เก็บกระสุนไว้กี่เม็ดเนี่ย มีอีกปะล่ะ มีอีกปะล่ะ เยี่ยม ไปไงวะ
The safe point is no more than a trap used to hold the survivors.
โอ้ตายของคำเมนตีลังกา อุ้ย อ้าว อืม โอ้ยผ่านแล้ว เฮ้ยออกไปเกะกะมากเลยอ่ะ
The radio broadcast. It's the trap the new law created,
จอม
pulling in survivors from all over the city.
มันไกลอ่ะ มันไกล
Take
อือหือ เป็นค่ายทหารได้ไงเนี่ย พังซะเกือบทุกอย่าง ขึ้นไปไงวะ ลำบากมาก ขึ้นสิจ๊ะ คือมือสั้นใช่ไหม นี่คือผลประโยชน์ของลูกกรงเอาไว้ดีดตัว อืม ดีมาก แล้วไงอ่ะ โอ้โห กระจอกมาก โอ้ยไม่อยากลงไปเลยข้างล่างเนี่ย นั่นไง ดำดิ่งสู่ห้วงเหวมรณะ แย่แย่ ภาพมันสะเทือนไง คือปัญหาคือมองไม่รู้เรื่อง อีกแล้ว จะพบไททัน เอาไม่ใช่ ลูกสาว แล้วปวดขอพาราสองเม็ด เฮ้ย เกะกะ ขวางทางโลกโลก เหนื่อย หอบโชว์ ยังไม่ตาย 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 เท้าดุกดิกอยู่ เฮ้ย ทำไมชอบมาข้างหลังเนี่ย ตายไหม ตายไหม ไม่ตายใช่ไหม อ๋อมีเสียงดังอัก
It's too quiet. Something's not right. Have they found any survivors?
Looks like they found a young woman. A redhead, you know.
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นเงาอะไรเลยอะ โอ้ไม่นะ
It's the damn radio that broadcasts regularly the false message that attracts the survivors. It's like the rat said. We all make choices. These men chose to lie and to kill. They chose the worst in themselves. But it ends now.
หึ อะไร
Get out of here, Randall. You're cornered.
เอ้ยอย่าบอกนะต้องมาวิ่งหนีเครื่องบิน
Throw down your weapon.
โอ้ ไอ้นี่มันหนักกับผู้ติดเชื้ออีกนะเนี่ย
Throw down your weapon. Throw down your weapon.
The rat is in the rat trap.
Throw down your weapon. Where's the boy?
I don't know what you're talking about.
The boy who was with you.
He's no one I know.
I said, throw down your weapon!
It's not even loaded.
Tell us where he's hiding.
Throw down your weapon, or I swear I'll shoot!
ตะโกนทำไมวะ
Sooner or later you'll tell us. Do you hear me?
This broadcast was recorded on the first of June.
โอ้ย
This must be their base. Stella is here. I can feel it.
พบชะตากรรมแสนลำบาก
My family. This is it, Randall Wayne. This is it.
การออกไปจากเมืองนี่มัน มันไม่ง่ายที่คิด โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ แล้วก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วยังไงมาพบกัน part หน้านะคะ สำหรับวันนี้โชคดีค่ะทุกคน